กับเจ้าตัว Isuzu D-Max นะครับเป็น 1.9 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับเป็น 1.9 ตัว Z นั่นเองนะครับปี 20.21 เลขไมล์แค่ 90,000 กว่ากิโลนะครับ Promotion พิเศษก็คือฟรีทุกค่าใช้จ่ายของเรานะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับฟรีประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีนะครับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศนะครับน้ำมันนะครับ 1,000 บาท วันนี้เอารถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับกับเจ้าตัว Isuzu D-Max นะครับเป็น 1.9 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับเป็น 1.9 ตัว Z นั่นเองนะครับปี 20.21 เป็นรถประมูลหน่วยงานเข้ามาเลขไมล์แค่ 90,000 กว่ากิโลนะครับ คันนี้เด่นยังไงนะครับหนึ่งเลยคือสีครับ สีดำเกียร์ออโต้ไมล์หลักหมื่น นะครับแล้วก็ Promotion พิเศษก็คือฟรีทุกค่าใช้จ่ายของเรานะครับก็เริ่มใช้ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะไม่รู้ว่าจะสุดหรือว่าจะไปต่อยันสิ้นปีเลยนะครับก็ต้องบอกว่าฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับฟรีประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีนะครับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศนะครับน้ำมันนะครับ 1,000 บาทนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายนะภาษีพรบทุกอย่างครบถ้วนนะครับแต่ละคันนี้เป็น 1.9 ตัว Z นะครับก็ต้องบอกว่าเดิมๆโรงงานเลยนะตัวนี้ ไฟโปรเจคเตอร์ daytime นะครับไฟเลี้ยวเนาะไฟตัดหมอก นะครับตัวเขี้ยวอ่ะ ของ D-Max มันแบ่งปีได้นะปี 20 21 เนี่ยจะเป็นเขี้ยวนี้ถ้ารถเป็นปี 22 ปุ๊บเขี้ยวมันจะสั้นลงนะครับถ้ารถปี 22 23 เนี่ยเขี้ยวมันจะเป็น 2 ชั้นนะครับสังเกตได้จากตัวกระจังหน้าเลยนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่ารถเดิมโรงงาน คือเป็นตัวสูงนะครับมันขับแล้วมันดูภูมิฐานนะตัว Highlander นะครับกันชนด้านหน้าชิดเลยเห็นไหมตัวรถเนี่ยไม่มีชนนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักล้อแม็กสวยนะสีเนี้ย เป็นล้อเดิมโรงงานแต่ได้เป็นสีเทาเข้มยางเป็น Bridgestone Dueler ปี 25 นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยต้องบอกว่า ไม่เหมือนรถกระบะเลย เหมือนรถแบบรถสมัยใหม่ซึ่งน่าใช้มากนะครับพวกหน้าจอต่างๆนะคอนโซลต่างๆแล้วคันนี้มาพร้อมระบบล็อกความเร็วนะครับหรือ cruise control ให้นะครับแล้วก็เกียร์เป็นอัตโนมัติและคันนี้เกียร์เข้าง่ายมากนิ่มมากนะครับช่วงล่างดีนะแล้วก็มีแอร์หลังนะครับสำหรับ ผู้โดยสารตอน2เนาะเวลาใครขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมสาธิตนี่เวลาขึ้นอย่างนี้ Highlander นะครับมีแอร์อยู่ตรงนี้นะครับเป่าให้เย็นฉ่ำไปเลย นะครับมีแอร์หลังมีที่เท้าแขนคือมีที่วางแก้วน้ำคือทุกอย่างครบ นะเวลาเรานั่งนะครับมันจะจับแบบนี้ก็ได้หรือจะจับแบบนี้ นะครับคือลักษณะที่ถูกต้องการนั่งรถ4ประตูนะเพราะว่ามันจะโค้งๆนิดนึง นะคันนี้ไมล์ 90,000 รถสวยดูคัสซีนะข้างล่างนะใหม่ใหม่มากไม่มีสนิมเลย นะครับท่อทรงท่อเสียทุกอย่างนะครับไม่มีขี้เกลือไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไฟท้ายเป็นของตัวสูงนะครับมันจะเป็น LED นะและด้านในเนี่ยมันจะเป็นหลอดไส้ นะครับกันชนก็จะเป็นเดิมโรงงานคันนี้มีกล้องถอยให้ นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องนะคันนี้นะตัว 1.9 นะครับเป็นเครื่องยนต์DDI Blue Power นะครับเป็นตัว เครื่องยนต์ที่ ประหยัดน้ำมัน หนึ่งนะประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็วิ่งทางไกลหรือใกล้เนี่ยได้ดีมากๆนะครับรถเนี่ยเป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วนะครับของเมืองไทยเครื่องยนต์เนี่ยแห้งๆเลยนะอันนี้เรา clean มาเรียบร้อยแล้ว นะครับพวกจุดยึด paint mark ต่างๆเนี่ยเดิมโรงงานยังอยู่หมดนะไม่ว่าจะเป็นหัวน็อต นะครับแล้วก็แก้มข้าง นะครับ นะดูแล้วแผ่นเพจเดิมนะเป็นหมุดสีดำนะย้ำนะแผ่นเพจเดิมต้องเป็นหมุดสีดำจริงๆรถทุกรุ่นน่ะมันจะเป็นหมุดสีดำหมด นะครับอันนี้ก็เอาไว้บอกสำหรับคนที่ดูรถไม่เป็นเนาะคันนี้โครงสร้างเดิมรถสวยนะครับอย่าลืมนะครับ Promotion พิเศษของเรานะครับก็ฟรีทุกอย่างเหมือนเดิมนะ ฟรีหมดค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนค่าเซ็นนอกสถานที่คือทุกอย่างนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อก็คือด้านบนนี้เลยครับที่ SPCAR186 search ไปใน Google ก็ได้แล้ว SPCAR186 ขึ้นหมดพี่ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับจะเจอกันพี่ Promotion มากมายเลยคันนี้ Isuzu D-Max 1.9 ครับ